ครับ สวัสดีครับ ผมโต้งภาณุพลโรจนกุลพัฒน์นะครับ รหัสผู้คุณหมวยพรปวีเสรีตระกูลชัยนะครับ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสครับ คุณนิธิโรจน์คุณพรพินันท์เสรีตระกูลชัยครับ ผมก็เป็นเด็กนะครับต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ จากพิษณุโลกครับ แล้วก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพครับ ตั้งแต่อายุสิบเก้านะครับ ตอนวันแรกที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพครับ มีตังค์ไม่ถึงห้าร้อยบาทครับติดตัวมานะครับ ก็สู้ชีวิตมาตลอดนะครับ ก็แล้วก็ทำงานพอใช้เจ้านายใช้อะไรก็ทำทุกอย่างครับ ที่เจ้านายบอกนะครับ แล้วก็ขยันขันแข็งครับทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ แล้วก็สามารถนะครับเอ่อเอ่อเติบโตในชีวิตการงานได้นะครับ ผมมีตังค์มาห้าตอนอายุสิบเก้าอ่ะห้าร้อยบาทนะครับ แต่อายุที่สี่ผมเก็บเงินได้หนึ่งล้านแรกเลยครับ แล้วผมก็ตอนนั้นก็มีตังค์มากนะครับ ก็ขยันมากครับ แล้วแต่ก็ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้เงินในการ ในการกินเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ คือกินทุกอย่างครับที่อยากจะกินนะครับ กินจุกกินจิกกินจนแบบ ร่างกายพังครับ จนอ้วนนะครับ แล้วก็ สุขภาพไม่ดีนะครับ ตอนที่มาจากพิษณุโลกเป็นคนที่แบบสุขภาพดีมากนะครับ แต่หลังจากที่กินเยอะไปหน่อยครับ ก็เลยทำให้สุขภาพไม่ดีแล้วก็อ้วนน้ำหนักร้อยกว่าครับ ตอนนั้นก็เลยทุกข์ทนทรมานกับการที่เรามีสุขภาพที่ไม่ดีมากๆเลย แล้วก็ทำให้เงินที่เราเก็บมาเนี่ย คือเก็บได้เนี่ยคือใช้ไปกับการรักษาตัวเองนะครับ ก็คือแบบ เอ่อต้องไปหาหมอแล้วก็ต้องซื้อแบบเอ่อ ที่นอนดีๆ เปลี่ยนที่นอนใหม่เพราะว่าปวดหลังปวดขาปวดเอวต่างๆ ก็คือแบบต้องเปลี่ยนที่นอนแล้วก็ต้องเอ่อดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนะครับ วันนั้นก็เลยมาเจอกับคุณหมวยนะครับ ว่าเอ่อคุณหมวยก็มาคุยกันนะครับ เพราะว่าผมมาตอนนั้นเป็นช่างของเอ่อซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็เลยได้คุยกันคุณหมวยก็บอกมาทักว่าเออมีสุขปัญหาสุขภาพเปล่าก็เลยได้คุยกันนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็คือได้เอาน้ำมันรำข้าวมากินนะครับ ก็เอามากินได้ประมาณเอ่อหนึ่งเดือนนะครับ ก็ ทานเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดนะครับ ก็รู้สึกว่าสุขภาพ เริ่มดีขึ้นจากที่อาการปวดหลังปวดขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็เลยเอะใจว่าเออถ้าสุขภาพเราดีขึ้นอย่างเงี้ย ก็ มีสินค้าตัวอื่นไหมคุณหมวยก็แนะนำพวกเดอร์มาลีนนะครับ แล้วก็น้ำมันปลาแคนฟิลผมก็เริ่มทานมาเรื่อยๆนะครับแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยเออ อ๋อถ้าคุณหมวยบอกว่าเออสุขภาพดีแล้วเนี่ยทำเป็นธุรกิจได้นะ ตอนนั้นผมก็ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลย ผมไม่มีประสบการณ์เลยครับ คือเออผมเป็นอาชีพช่างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ครับไปตามคุณหมวยไปทำ house meeting ไปคุณหมวยก็พาไปสปอนเซอร์ทำ house meeting แล้วก็พาไป center ต่างๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับทริปแรกตอนนั้นคือไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อนเลย คือครอบครัวยากจนมากตอนนั้นนะครับ คือแบบเอ่อจะไปเที่ยวบางแสนเนี่ยยังยากเลย เพราะว่าต้องหาเงินทุกทุกทุกเวลาในการทำงานคือต้องหาเงินอย่างเดียวไม่มีโอกาสไปเที่ยวเลยนะครับ แล้วเราก็ได้ทำธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยในจัดเวลาทำเนี่ยตั้งแต่เอ่อเลิกงานนะครับ แล้วก็แบ่งเวลาไปทำนะครับ ก็ประสบความสำเร็จได้ไปญี่ปุ่นก็เป็นที่อะไรที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าครอบครัวก็ ไม่มีใครได้ไปไปต่างประเทศเลย ผมก็ไปญี่ปุ่นคนแรกก็คือกลับมาเนี่ยคือพ่อแม่เนี่ยเอาไปคุยแบบ ทุกบ้านเลยว่าลูกชายเนี่ยประสบความสำเร็จได้ได้ไปญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็ยังได้ไปถึงสองรอบนะครับ ญี่ปุ่นไม่ใช่ครั้งเดียวครับ คือแบบตื่นเต้นมากๆรอบสองก็ยังได้ไปญี่ปุ่นอีกก็คือ ถ้าไม่ได้ทำเอมสตาร์เนี่ยคือไม่มีพูดง่ายๆครับไม่มีปัญญาไปเที่ยวขนาดนั้นนะครับ แต่เนื่องจากที่ผมจัดเวลาแล้วก็ลงมือทำเอมสตาร์คือประสบความสำเร็จได้ไปญี่ปุ่นสองรอบเลยนะครับ แล้วก็ยังได้ไปไต้หวันนะครับ แต่ตอนไปที่ไปไต้หวันเนี่ยคือเป็นรหัสคู่ของคุณหมวยแหละครับ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าก็ก็ไปคนที่เรารักนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ยังได้ไปดานัง แล้วก็เวียดนามนะครับ แล้วก็สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ยังผ่านทริปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยครับ แต่ตอนนั้นแบบติดปัญหาเรื่องโควิดนะครับ แต่เอมสตาร์ก็จ่ายเงินเอ่อเป็นโบนัสคืนมาให้เกือบสามแสนบาทนะครับก็เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากๆ เพราะว่ามันไปไม่ได้เพราะปัญหาเรื่องโควิดนะครับ ก็ ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าถ้าวันนั้นน่ะตอนที่ผมอายุสามสิบอะถ้าผมไม่ตัดสินใจมาเข้าทำธุรกิจเอมสตาร์คือทุกวันนี้คือก็ทั้งความคิดการกระทำรูปแบบการใช้ชีวิตทัศนคติทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เมื่อก่อนมีเงินล้านก็จริงนะครับ แต่ ใช้ไม่เป็นนะครับ เงินล้านหนึ่งที่มีมาก็เหมือนไม่มีความรู้เรื่องการใช้เงินได้เงินมาแบบ เยอะอยู่ในมือเยอะแต่บริหารจัดการไม่ได้นะครับ ก็หมดไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วแถมทำลายตัวเองทำลายสุขภาพตัวเอง ไม่ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็หาเงินล้านได้เหมือนกันนะครับ แต่เราเอาเงินล้านของเราเนี่ย บริหารจัดการทั้งความคิดการกระทำต่างๆนะครับ จากธุรกิจเอ็มสตาร์ที่ได้เรียนรู้จากคุณหมอพนินนะครับพี่ใจพี่เฟิร์นเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตการใช้เงินสดการบริหารจัดการชีวิตและเวลานะครับ เงินล้านหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็สามารถไปปลดหนี้ให้พ่อแม่นะครับ ให้ครอบครัวได้นะครับถ่ายโฉนดอ่ะที่มันอยู่ในธนาคารอ่ะยี่สิบสามสิบปีแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ มันไม่เคยออกมาจากนอกธนาคารเลยนะครับ เมื่อต้นปีเนี่ยผมก็เอาเงินเนี่ย ไปปลดหนี้ให้พ่อแม่นะครับ เป็นอะไรที่แบบเป็นของขวัญที่สุดพิเศษในรอบยี่สิบสามสิบปีเลยที่เขาเลี้ยงดูเรามานะครับ เป็นโฉนดคุดสีแดงเนี่ยนะครับ เอ่อที่ดินประมาณสิบกว่าไร่เนี่ยก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบผมประทับใจและตื้นตันมากๆนะครับ เพราะว่าในวันนั้นที่ไปปลดหนี้ให้กับธนาคารเนี่ย ทุกคนสับสนหมดเลยแบบตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าโฉนดมันไม่เคยอยู่บ้านเลย มันอยู่แต่ธนาคาร วันนั้นนะคือแบบพ่อก็ ลุกมาแต่งตัวตั้งแต่ ตีหนึ่งอะครับ แม่ก็ทำกับข้าวตั้งแต่ประมาณยังไม่เที่ยงคืนเลยแม่ก็ทำกับข้าวเพื่อว่าจะไปธนาคารเพื่อไปปลดหนี้กับธนาคาร คือไปถึงธนาคารธนาเอ่อรปภบอกว่าเปิดประมาณสองโมงครึ่งนะแต่ผมไปถึงธนาคารนะหกโมง หกโมงเช้านะครับ ก็รอนั่งรอตากแดดก็อยู่หน้าธนาคารพอธนาคารธนาคารเปิดปุ๊บขึ้นไปคนแรกเลยนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารล่มรออีกครับ ก็โหแบบอะไรที่เรา มันดึงเวลาเราไปหมดเลย แต่ก็เป็นเรื่องอะไรที่เราเป็น story ที่เราประทับใจนะครับ เชื่อไหมครับ ประมาณคนยี่สิบคนนะครับ ที่ไปติดต่อเรื่องธนาคารที่ว่าจะไปคุยเรื่องเอ่อธกสที่ชำระดอกเบี้ยครับยี่สิบคนอ่ะสิบเก้าคนเชื่อไหมครับ บางคนไปแค่ส่งดอก บางคนไปผ่อนผันไม่มีทั้งต้นทั้งดอกนะครับ แต่วันนั้นนะผมเป็นหนึ่งคนหนึ่งคนนะครับ ที่ใช้ชีวิตในธุรกิจเอ็มสตาร์มาสิบปีเนี่ย ผม เป็นคนเดียวนะครับ ที่บอกว่าผมต้องการไถ่โฉนดผมคืนนะครับ แล้วก็ชำระทั้งต้นและดอกทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์โดยที่ไม่ต้องค้างแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วผมเอาโฉนดออกมาวันนั้นโอ้โหเป็นเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากๆนะครับ ผมก็พูดอีกครั้งนะครับ ถ้าผมไม่ได้อยู่ในธุรกิจเอ็มสตาร์ไม่ได้ทำธุรกิจเอ็มสตาร์ สิบปีที่ผ่านมา ผมก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันที่จะเอาโฉนด ผืนนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ว่าสุขภาพดีอย่างเดียวนะครับ แต่ทั้งความคิดการกระทำแนวทางการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ถ้าผมยังทำธุรกิจเอ็มสตาร์ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมอายุ สี่สิบสอง นะครับ ยังไงผมก็ต้องประสบความสำเร็จให้มากกว่านี้ในธุรกิจเอ็มสตาร์แน่นอนนะครับ เพราะว่า ทั้งได้เรียนกับคุณหมอคนนี้แล้วก็มีพี่ใจพี่เฟิร์นเป็นแบบอย่าง แล้วก็คุณหมอรพาเป็นที่แบบอย่างที่ดีนะครับ เพราะว่า ธุรกิจเอ็มสตาร์ก็เป็นธุรกิจเงินสดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราเราเป็นนักธุรกิจเอ็มสตาร์ควรใช้ชีวิตแบบไม่มีความกังวล แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยมาคอยแบบมันเหมือนแบบถ้ามีดอกเบี้ยมาทวงเราเนี่ยมันเหมือนว่า คอยกระทืบเราทุกเช้าอะไม่ให้เราคิดไม่มีความคิดอะไร ไม่มีความคิดใหม่ๆไม่มี จินตนาการอะไรใหม่ๆเลยครับ มีแต่เรื่องของการทวงหนี้และดอกเบี้ยทุกวันทุกทุกเวลาเลยครับ ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าทุกคนทุกคนเนี่ยใช้ชีวิต สุขภาพดีธุรกิจเอ็มสตาร์ต่อยอดเพื่อขยายธุรกิจของเราเนี่ยดูแลทุกคนนะครับ ที่เราไปสปอนเซอร์แนะนำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิต ผมเชื่อว่านะครับ ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้กับธุรกิจ แล้วก็สินค้าเอ็มสตาร์เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับเมื่อก่อนเนี่ยหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลนะครับ ใช้สินค้าเอ็มสตาร์ในทุกตัวเลยนะครับ ตั้งแต่น้ำมันรำข้าวนะครับเอ่อน้ำมันปลาแคนฟิลออฟไนท์ ไลโปไฟเนี่ยตรงเนี้ยหน้าผมเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยคือผมมีทุกอย่างครับมัลติโปนะครับ กินทุกเช้าครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเรื่องของแอคนี่ครับ เพราะว่าผมอยากให้หน้าผมใสขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่หน้าอ้วนเออผอมแล้วแต่หน้ายังค้ำอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้โฟกัสใช้เจล พีซีรั่มนะครับ Illuminating Serum Night Cream นะครับ แล้วก็ Eye Solution ทาขอบตาด้วยครับ เพราะว่าเพราะว่าตาเมื่อกี้เมื่อตอนนี้เมื่อก่อนจะเป็นแบบรอยเหี่ยวย่นอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็ ทุกคนที่เห็นผมระยะเวลาที่ผมใช้สินค้าแอดนี่เนี่ย ตอนนี้ก็ เห็นเจอการกระทักว่าหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยลูกค้าก็ทักขึ้นว่าหน้าใสนะครับ ผมก็เลยเอ่อเปิดใจในเอ่อลูกค้าได้ครับ ที่ผมไปเจอพบเจอนะครับ ก็ตอนนี้โปรโมชั่นเอ่อ พีซีรั่มกับ Illuminating Serum เนี่ยออกไปห้าชุดแล้วครับนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากๆครับ แล้วก็โปรเดือนนี้ก็ตั้งตั้งใจก็ ยี่สิบชุดครับผมนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าทุกคน ถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้เช่นกันครับผม นะครับ